เย้ สเน็ก <laughs> อ้าว ไหนตาโอ๊ตล่ะ ไฮ กำลังขึ้นเครื่องไปออสโล พี่น้อง สนามบินสุลา ขึ้นรถบัสมาลงสนามบิน คนเยอะมาก สนามบินใหญ่มากเลยนะคะ สนามบินโดฮา ประเทศโดฮา
Ja.
เป๋าเหมือนกันหมดเลย อ๋อ เขามาเหมือนกรุ๊ปเดียวกันไง
Du er sikker på godt, godt tilbud. Kjøp ti, betal for fire. Det blir bra. Her kan man grønn for, ja. Kan være det.
ดึงเขามา นี่ไง กระเป๋าตาโอ๊ตที่ว่ามันเปิด เอาถุงยางห่อให้พี่น้อง ตอนแรกคิดว่าเขาจะไม่ห่อให้ นี่ นี่แหละ <laughs> อะไรอะ ถุงเหลืองๆ อะเน็กดู
Ja. Her er det masse sjokolade i hvert fall.
<laughs> ช็อกโกแลตยังอยู่นะจ๊ะ นี่กระเป๋าของเรา ใส่เส้นสีโด นี่ก็ได้ครบแล้ว ไปกันเลย